สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะลึกตลาดหุ้นภาคเช้าวันนี้กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายในแดนสีเขียวนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราเห็นสัญญาณของการปรับฐานย่อตัวลงไปนะคะ และก็ติดลบหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ลงไปเรียบร้อยค่ะ สำหรับเช้าวันนี้เปิดมาที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง จุดนะคะ เซ็ต Index บวกขึ้นมา สาม จุดค่ะคุณผู้ชมคะ โดยต้องตามต่อกันนะคะว่าภาพของการ rebound ในเช้านี้จะมีโอกาสกลับขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย ได้หรือไม่นะคะสำหรับภาพของบรรยากาศตลาดหุ้นในฝากฝั่งต่างประเทศส่วนใหญ่อยู่ในแดนสีเขียวกันค่ะ เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ปิดบวก แปดสิบสอง จุด NASDAQ บวก ยี่สิบห้า จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก เจ็ด จุดนะคะส่วนฝากฝั่งยุโรปส่วนใหญ่คละเคล้ากันไปค่ะฟุตซี่ลอนดอนลงมา สี่สิบหก จุด ซี เอ ซี ฝรั่งเศสลบ สิบสี่ จุด ดัคเยอรมนีขึ้นมา ห้าสิบเจ็ด จุดค่ะข้ามมาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะโตเกียวบวก หกสิบห้า จุดค่ะ สิงคโปร์ขึ้นมา สิบหก จุดในช่วงภาคเช้า ฮั่งเส็งฮ่องกงขึ้นมา สองร้อยสิบ จุดนะคะ เวสไต้หวันบวก สิบ จุด อินโดนีเซียบวก ยี่สิบเก้า มาเลเซียบวก ห้า และตลาดหุ้นของโซลบวกขึ้นมา หนึ่ง จุดค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดวันนี้ขึ้นมายืนได้ไม่รู้ว่าจะลงไปทดสอบที่บริเวณต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย อีกหรือไม่นะคะ และการกำหนดกลยุทธ์ในบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย บวกลบแบบนี้นะคะ ควรจะต้องกำหนดกลยุทธ์ยังไงกันดีค่ะ ช่วงนี้พูดคุยสดๆในรายการกับนักวิเคราะห์นะคะ นั่งอยู่กับเราตอนนี้ท่านเป็นรองกรรมการฝ่ายค้าหลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี นะคะ เรานั่งกันอยู่กับพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ค่ะ พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมวยครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้โอ้โหหุ้นลงแรงเลยนะคะเกิดอะไรขึ้นคะทำไมถึงหลุด
แรงไหม
หนึ่งพันห้าร้อย จุดเลยคะ
ก็ผมเข้าใจว่าคือมันเพิ่งมาหลุดตอนท้ายนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สายๆก็มันน่าจะเป็นความจงใจนะในความเห็นผมนะ
พยายามจะหลุดแต่ก็ไม่หลุด แล้วพอช่วงปิดตลาดโดนกดลงมาให้หลุดพอดีเลยนะคะ
อืม ก็ต้องกดให้หลุด ต้องกดให้หลุด ส่วนเหตุผลจะเป็นอะไรผมไม่รู้อาจจะ
ค่ะ
เอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะเอาเป็นว่าถือถือว่า
ค่ะ
พันห้ายังเป็นแนวรับอยู่
ยังเป็นแนวรับอยู่นะคะ
อ่ายังเป็นแนวรับอยู่
ค่ะ ที่งั้นขอมาดูกรอบแนวรับของเซตหน่อยนะคะ ให้พี่เปียกดูให้ค่ะ ตอนนี้เซตอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง จุดนะคะ คือตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นแนวรับ แต่ว่าเราปิดหลุดไปแล้วด้วยเมื่อวานนี้
ถือว่านี่ถือว่าไม่ไม่หลุดแล้วกันนะ
ค่ะ
หยวนให้คนกันเองอ่ะนะ
<laughs> หยวนหยวนนะคะ
หยวนหยวนกันหยวนหยวนกันหน่อย
ค่ะหลายคนบอกว่า อุ๊ย กลัวไป หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ โลเดิมจังเลย
คิดว่าไม่ถึงอ่ะผมคิดว่ามันเป็นแค่ความพยายามแล้วก็วันนี้เขาน่าจะ
ค่ะ
ซื้อคืนเมื่อวานผมก็เห็นการซื้อคืนในหุ้นกลุ่มแบงก์แล้วนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็วันนี้ก็น่าจะยืนบวกได้ทั้งวันนะครับ
ค่ะ น่าจะยืนบวกได้ทั้งวัน
ครับก็แปลว่าถ้ายืนบวกได้ทั้งวันเนี่ยก็แปลว่าจะยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้จนกระทั่งปิดตลาด
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ก็แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อย จุด ถ้าเกิดยังคงทรงตัวอยู่แบบนี้ก็จะมีโอกาสยืนปิดบวกได้เหนือ หนึ่งพันห้าร้อย
ใช่ครับ
จุดนะคะแนวต้านล่ะคะ
ใช่ครับ แนวต้านก็ตอนนี้อย่าเพิ่งไปดูมันเลยนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเอาแนวรับเอาให้เอาให้รอดก่อน
ดูแนวรับ เอาให้รอดก่อนนะคะ
เอาให้รอดก่อน
สมมติ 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 worst case นะคะหนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
แนวรับนี้ ถ้าหลุด
ครับ
แนวรับถัดไปอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เออผมยังไม่ได้ไม่ได้ดูให้เพราะว่าคิดว่าไม่หลุด
ยังไม่ได้ดูให้ คิดว่าไม่หลุดนะคะอ่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้น คือช่วงนี้ต้องมีปัจจัยอะไรที่เราจะต้องจับตาบ้างคะ แล้วก็กลยุทธ์ที่อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บวกลบแบบนี้ค่ะ นักลงทุนต้องทำยังไงคะ
เรา เราแนะนำทยอยซื้ออยู่ครับ
ทยอยซื้ออยู่
ทยอยซื้ออยู่ครับโดยเฉพาะหุ้นที่โดนทุบแรงๆอย่างธนาคาร
นะคะ ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มแบงค์
ครับ
นะคะ
วันนี้วันนี้หุ้นพลังงานก็เริ่มโดนบ้าง
ค่ะ
อันเนื่องจากราคาน้ำมันเมื่อคืนมันหลุดกว่าหกสิบเหรียญที่เวสเท็กซัสนะครับ
ค่ะ หลังจากที่ขึ้นมาก็เมื่อคืนก็ย่อแล้ว
ใช่ครับใช่ครับแนวรับเราเล่นอยู่สองตัวสามตัวนะครับ
นะคะ ค่ะ
แนวรับของท็อปอยู่ที่ห้าสิบห้าบาท
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูปัจจัยที่ที่เราต้องตามกันหน่อยนะคะสำหรับภาพของเซตช่วงนี้นะพี่เปียกเตรียมสไลด์มาให้ดูกันด้วย
ใช่ใช่ ครับครับ ครับเตรียมให้ดูด้วยคือตอนนี้เราพูดกันเยอะเรื่องของค่าเงินบาท
นะคะ ค่ะ
นะครับที่มันอ่อนตัวในรอบสามปีสี่ปีห้าปีว่ากันไปนะครับ
ค่ะ
เอ่อเรายืนอยู่ประมาณตอนนี้เรายืนอยู่ที่สามสิบสามบาทห้าสิบ
ค่ะ
ครับ ดูตามกราฟนะครับตอนนี้ในแง่ของกราฟก็ชนแนวต้านอยู่ แปลว่ามันก็จะอ่อนค่าอยู่ในกรอบนี้นะครับสาม
ค่ะ
สาม สามบาทห้าสิบ เอ่อสามสี่ไม่น่าเกินอ่ะ
ค่ะ
ไม่น่าเกิน
ไม่น่าเกิน ซึ่งมันจะมีผลต่อตลาดหุ้นยังไงคะ
ครับ เมื่อก่อนนี้เรายืนอยู่ประมาณสามสิบสองบาท นี่ขึ้นมาประมาณบาทห้าสิบตังค์
อ่อนค่าขึ้นมาประมาณบาทห้าสิบสตางค์
อ่อนค่าขึ้นมา อันนี้การอ่อนค่าเนี่ย บาทห้าสิบมันมีนัยสำคัญต่อเงินลงทุนในต่างประเทศ
ค่ะ
ที่ถือเป็นสกุลเงินบาทไว้มันเขาจะต้องขาย
ค่ะ อืม
ทั้งตราสารหนี้ทั้งหุ้นนั่นแหละ
หุ้น อืม
ขายแล้วก็ต้องเอาเงินออกไปก่อน
ค่ะ
เอาออกไปก็เลยทำให้ค่าเงินบาทมันอ่อน
อืม
มันอ่อนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะยืนอยู่บนอยู่กับที่
ค่ะ
พอมันเริ่มยืนอยู่อย่างมั่นคงซึ่งผมเดาว่าเป็นสามสิบสามบาทห้าสิบถึงสามสิบสี่นะ
ค่ะ
ยืนอยู่นี่สักพักสักที่สองที่เดี๋ยวเงินจะกลับมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าค่าเงินบาทเป็นแบบนี้ ระยะสั้นเราอาจจะโดนกดดันจากการขายของต่างประเทศแต่ว่าระยะยาวผมเชื่อว่า มีโอกาสเร็วเร็วมากกว่าที่คิดที่ฝรั่งจะเข้าตลาดหุ้นไทยนะครับ
ค่ะ
ตามดูแล้วกันน่าจะแถวแถวมิถุนา
ค่ะ
เดิมเราคาดกันว่าตลาดจะแกว่งตัวข้างๆทั้งพฤษภาเลย
ค่ะ
แล้วมิถุนาจะเลือกข้าง แล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นขาขึ้น
อืม
แล้วประเด็นหนึ่งที่เดาอยู่ตอนนี้ก็คือค่าเงินบาทจะทรงตัวแถวสามสิบสามบาทห้าสิบถึงสามสิบสี่ แล้วฝรั่งจะเริ่มเข้า
ค่ะ แสดงว่าอาจจะเป็นจังหวะที่ดีด้วยซ้ำสำหรับการปรับฐานในรอบนี้นะคะภาพมุม
ใช่ครับเพราะเพราะเพราะฝรั่งเขาแลกเงินมาสามสามบาทห้าสิบเขาเขาได้ประโยชน์
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ภาพมุมมองของเซ็ตล่ะคะ พี่เปียกมองกรอบยังไงบ้างคะ
อันนี้ อันนี้อันนี้เราเราย้อนมันแข็งเฉพาะ โทษทีมันอ่อนเงินบาทเฉพาะของ ยู เอส นะครับ
ค่ะ
ส่วนเยนเนี่ยยังไม่ไม่เท่าไหร่
ค่ะ
อยู่ ทาง ทางเงินสกุลยูโรก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ก็แต่ว่านี่ของสิงคโปร์นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ช่วยให้ราคาน้ำมัน ก็ค่อยๆฟื้นตัวนะครับก็ช่วยให้เราเนี่ยมี position ที่ดีในครึ่งปีหลังในการที่จะส่งออกได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ค่าน้ำมันก็ยังไม่ลง แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้น
แม้จะย่อบ้าง แต่ก็ยังไม่ลง
แม้จะย่อบ้างก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าโอกาสที่ทางกลุ่มพลังงานจะลงน้อยเพราะฉะนั้นโอกาสที่เซ็ตจะแกว่งตัวด้านข้างก็ก็ไม่มาก
ค่ะ ค่ะ ไซด์เวย์ไม่มาก
เอ้ยไปใส่ไปโทษทีจะลงไม่มาก
จะลงไม่มาก
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่คิดว่าจะหลุด พันห้าร้อย
ค่ะแต่
เมื่อวานที่หลุดมาก็วอลุ่มไม่ได้ออกมา
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าไม่น่ากลัว
ค่ะเพราะฉะนั้นภาพหลังจากนี้เราจะเป็นยังไงคะ
นะครับไม่น่ากลัว
เดือนพฤษภามิถุนาเราจะไซด์เวย์หรือเราจะขึ้นดีคะสำหรับหุ้น
จะ sideway อยู่ตรงนี้ครับจะจะอยู่ในกรอบเนี่ยครับ
เท่าไหร่คะ
พันห้าร้อยจริงๆมันคือ พันห้าร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็ปรับเอาหน่อยแล้วกันสำหรับข้างล่าง
ค่ะ
พันห้าร้อย ถึง พันห้าร้อยยี่สิบ ข้างบนก็ พันหกร้อย ถึง พันหกร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ยังอยู่ในกรอบนี้อยู่
ยังอยู่ในกรอบนี้อยู่
แล้วเรายืนอยู่ข้างล่างของกรอบ
ค่ะ
หมายความว่าซื้อได้
ซื้อได้
ซื้อได้
แล้วถ้าฝรั่งเข้ามาจริง อย่างที่เราคาดหวังไว้ก็มีโอกาสที่เราจะเห็นเซ็ตขึ้นไปด้วยซ้ำ
ครับ ใช่ครับในในเดือนมิถุนายนนะครับ
ค่ะ เป็นมุมมองแบบนี้นะคะสำหรับเดือนมิถุนายนนะคะอย่างนี้ในช่วงจังหวะที่ตอนนี้เราอยู่กรอบด้านล่างถือเป็นโอกาสดีของการซื้อ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
เราต้องเลือกซื้อหุ้นแบบไหนคะ เมื่อกี้พี่เปียกบอกว่าซื้อหุ้นที่ลงมาแรง
ครับก็คือซื้อหลักๆแล้วกันนะครับคือตอนนี้หุ้นหุ้นเกรดที่เรียกว่า
มีตัวไหนบ้างคะ ค่ะ
D-Dog
ค่ะ
D-Dog ก็คือเล็กๆเนี่ยตายสนิทนะครับ
ค่ะ
ไม่ฟื้นนะครับเหลือเฉพาะ
<laughs>
เอ บี
ค่ะ
ที่เป็นหลักๆ B B ก็ก็มีมีที่แข็งแรงเฉพาะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
ครับ เอ่อ A กลุ่มแบงก์ก็โดนขาย พลังงานก็แกว่งไปแกว่งมานั้นเลือกกลุ่มธนาคาร
ค่ะ
ที่โดนทุบเยอะๆผมคิดว่าโดนเยอะไปอย่างเช่นกรุงไทยแบงก์
อย่างเช่น ค่ะ ค่ะอ่ะถ้างั้นมาดูกราฟกันหน่อยดีไหมคะมีตัวไหนบ้างคะที่เราสามารถที่จะซื้อได้ตอนนี้เซ็ตลงมาอยู่ที่บริเวณกรอบด้านล่าง
ครับดูกราฟได้เลยครับ
หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
บวกลบนะคะ ถ้าตามเทคนิคที่พี่เปียกวิเคราะห์จากหลายปัจจัยแล้วก็คิดว่าเป็นจังหวะที่ดีของการซื้อได้นะคะ
ครับ ครับ
ตัวที่ลงมาแรงเป็นจังหวะของการซื้อค่ะ
คือ เป็นบัตร ครับในการซื้อถ้าซื้อกังวลก็ทยอยซื้อนะครับ
ค่ะ
ซื้อกรุงไทยแบงก์ครับ
เค ที บี นะคะ มาดูกราฟค่ะ
ครับ
เป็นยังไงคะสำหรับตัวของ
เนี่ยครับ
เค ที บี ลงมาเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับลงแรงไปแล้วครับเนี่ย
ถึงเวลากลับตัวหรือยังคะ
แต่ก็รอสัญญาณแท่งเขียวสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีแท่งเขียวเยอะขึ้นเริ่มไม่มีนิวโลอย่างนี้เราถือว่าโอเค
ค่ะ ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นก็
นะครับถือว่าเริ่มสะสมได้ละ
ทยอยสะสมได้
ครับนี่คือเอส
นะคะแล้ว
ซี บี
เวลาซื้อต้องไปรอขายเมื่อไหร่ยังไงคะ
เอ่อเวลาเวลาอยากอยากขายนี่ถ้าเราดูสักยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
สั้นๆน่าจะได้ถ้า ถ้าดีดกลับเร็วๆก็สักยี่สิบสองบาทห้าสิบ
สำหรับ เค ที บี นะคะ
ใช่แต่ว่าเอาเป็นว่าเอาสักเอาสักบาทหนึ่งก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
สักห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า ไปที่ตัวถัดมาเลยค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เราทำมาเป็น เอส ซี บี ครับ
เอส ซี บี นะคะก็
เมื่อวานเมื่อวานก็ม
ลงีมาเยอะเหมือนกัน แพทเทิร์นของหุ้นแบงค์คล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ
ใช่ คล้ายๆกันคือคือมันเริ่มมีแรงซื้อ
คือโดนทิ้ง ค่ะ
แรงซื้อ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ทำให้มีโอกาสจะฟื้นกลับได้ในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะ ตัว เอส ซี บี หนึ่ง
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบ นะคะ คือแนวรับค่ะ
ครับ เค ที บี เค ที บี เมื่อสักครู่อยู่ สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ
ค่ะ
นะครับ
สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ สำหรับ เค ที บี แล้วแล้วเวลาขายล่ะคะสำหรับ เอส ซี บี
เอส ซี บี อยู่แถว หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ขายนะคะ
ก็ประมาณสักหกบาทเจ็ดบาท
ค่ะ
ตีสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
เป็นไปได้
ตัวถัดมานะคะ
ตัวถัดมาเป็นหุ้น บี ซี
ค่ะ
คือตัวโยไทยนะครับ ลงมาที่แนวรับพอดีนะครับ
โตโยไทยตอนนี้ราคาหน้ากระดานนะคะ
อยู่ที่ครับ
อยู่ที่เท่าไหร่คะ
หน้ากระดานอยู่เท่าไหร่ฮะแนวรับผมอยู่สามสิบเอ็ดบาท
เดี๋ยวนะคะ ค่ะ แนวรับอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะคะแล้วเวลาซื้อต้องทำยังไงคะ
ครับ ซื้อก็ทยอยเก็บสถานีครับ สักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
เผื่อถอยมาแถวๆสักยี่สิบแปดบาทอีกสักครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ต้องมีจุด stop loss ไหมคะ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องนะคะ
เล่นเล่น A B C ไม่ต้องครับ
ค่ะ ตัวถัดมาเฉพาะ
เฉพาะ D Dog อย่างเดียว
D-Doc นะคะ
ตัวถัดมาก็เอา เอ่อ ดับเบิลยู เอช เอ ครับ
ว่า
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอาราคานะคะ
ใช่ครับใช่ครับแตกพา
ก็ จะมีสภาพคล่อง
เยอะขึ้นนะครับ
เยอะขึ้น
ครับแนวรับอยู่สามบาทแปดสิบครับ
สามบาทแปดสิบค่ะ
แนวรับที่สองก็สามบาทหกสิบดูเอาแล้วกันครับอยู่สองแนวนี้แหละครับ
ค่ะ ต้องมี stop loss ไหมคะไม่ต้องนะคะ
ไม่ต้องครับ ไม่ต้องหุ้นที่ให้นี่รบกวนถือไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็กำไรก็ขายนะครับ
ค่ะ ไม่ใช่วันเดียวนะคะ
ไม่ใช่วันเดียวเลยไม่ใช่วันเดียว
<laughs> กำไรก็ขายนะคะก็
ครับแล้วก็ท็อปที่ห้าสิบห้า
ท็อปนะคะมาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสุดท้ายใช่ไหมคะ
ครับ ตัวสุดท้ายครับที่ห้าสิบห้า
ท็อปนะคะ แนวรับอยู่ที่ ห้าสิบห้าบาท ก็ตอนนี้ย่ำอยู่ที่
ครับ
ห้าสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์
ถูกต้องครับ
นะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ ก็สามารถที่จะรับได้ และจังหวะการขายของท็อปล่ะคะ
ท็อปอยู่ที่เอ่ออยู่ที่ประมาณสักห้าสิบเก้าครับ
ค่ะ ประมาณห้าสิบเก้า
ถึงหกสิบ
บาทนะคะ ก็สำหรับตัวของท็อปก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถที่จะซื้อได้
ครับ
แล้วก็แนวต้านอยู่ที่
ครับ
ห้าสิบเก้า บาทนะคะนี่
ครับผม
เป็นกลยุทธ์ที่พี่เปี๊ยกกำหนดให้เราในช่วงเย็นวันศุกร์แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมเช้าวันศุกร์แบบนี้นะคะสำหรับตลาดหุ้นที่ย่อตัวลงมาอยู่ในกรอบด้านล่าง หนึ่งพันห้าร้อย จุดบวกลบเป็นจังหวะของการซื้อ โดยซื้อหุ้นที่ลงมาแรงค่ะ แนะนำกันไปหลากหลายตัวเลยนะคะสำหรับช่วงนี้เราจะไปพักโฆษณากันก่อนแต่ว่าช่วงหน้าค่ะ ใครที่อยากจะพูดคุยกับพี่เปี๊ยกนะคะ เตรียมยกหูโทรศัพท์ค่ะ เปิดสายให้ถามหุ้นในพอร์ตของคุณผู้ชมนะคะ ในช่วงที่สองของรายการ Stop Loss หลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นในพอร์ตนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างพูดคุยกับพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปที่สายแรกนะคะมีสายของคุณเปิ้ลเข้ามารอแล้วค่ะ
ครับ
คุณเปิ้ลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอถามหุ้นเอ่อทัสโก้ค่ะแนวรับแนวต้านค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับตัวของ Tasco นะคะ จะมีแนวรับแนวต้านอยู่ที่บริเวณเท่าไหร่คะ ราคาย่อลงมาเป็นแท่งแดงนะคะ
ครับ
ราคายืนที่ สิบสองบาทแปดสิบ ลงแรงเลยค่ะ
ครับ แนวรับอยู่ตรงนี้ครับซื้อได้ครึ่งหนึ่งครับ
ค่ะ แสดงว่ายังมีโอกาสจะลงอีกเหรอคะ
เอ่อ เอ่อเวลาเราเล่นเก็งกำไรเนี่ยในสถานการณ์ แบบนี้นะครับพยายามเหลือเงินไว้สักครึ่งหนึ่งเผื่อไว้ว่าถ้ามันถ้ามันเริ่มยืนได้จะพุ่งแล้วค่อย
ค่ะ ค่ะ
follow อะไรก็ได้ว่าว่าไปนะครับแต่ว่าตรงนี้เมื่อมันเป็นแนวรับเราก็จะซื้อจริงๆแนวรับอยู่สิบสามนะครับแต่ว่าตอนนี้ถอยลงมาเหลือประมาณ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบสองจุดแปด
ค่ะ
ก็ซื้อได้ครับ
ค่ะ แนวต้านล่ะคะ
แนวต้านก็จะเป็นแค่ไฮเดิมครับประมาณสักสิบห้าบาท
ค่ะ อ่า ต่อที่สายคุณจรัญญาค่ะ คุณจรัญญาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะถาม ที พี ไอ พี แอล อะค่ะ อยู่สองบาทเก้าสิบเลยทำไงดีคะ
ค่ะ ที พี ไอ โพลีนนะคะ สองบาทเก้าสิบ เป็นต้นทุนราคา ที พี ไอ โพลีนหน้ากระดาน สองบาทหกสิบสี่ สตางค์ ต้องทำยังไงดีคะพี่เปียก
ครับเดี๋ยวรอซื้อเฉลี่ยนะครับทีไพโพลีนสามารถซื้อเฉลี่ยได้นะครับ
ค่ะ ที่เท่าไหร่คะ
แนวรับที่จะซื้อเฉลี่ยจะอยู่ประมาณสอง สองบาทสามสิบถึงสี่สิบนะครับ
ค่ะ
อยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ สองบาทสามสิบ นะคะสองบาทสี่สิบ
ถึงสองบาทสี่สิบดูจังหวะเป็นแนวรับนะครับ
เป็นแนวรับนะคะ ซื้อถัวเฉลี่ยได้
ซื้อถัวเฉลี่ยได้
แล้วก็เวลาขายจะมีแนวต้านที่บริเวณไหนบ้างคะ
แนวต้านอยู่ประมาณสองบาทประมาณสองบาทแปดสิบนะครับ
ค่ะ สองบาทแปดสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถือต้นทุนเดิมก็อาจจะยังไม่ไม่ขึ้นไปเท่าไหร่
เขาเขาต้นทุนเท่าไหร่นะ
สองบาทเก้าสิบ ประมาณนี้ค่ะ
สองบาทเก้าสิบจำเป็นต้องซื้อเฉลี่ยครับถึงจะออกได้ครับ
ค่ะต้องจำเป็นต้องซื้อเฉลี่ยนะคะ ไปต่อที่สายถัดมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณคุณเอเชิญค่ะ
ค่ะ ติดเอ่อไอเฟกที่สิบสี่บาทห้าสิบค่ะ ซื้อถั่วได้ไหมคะ
ไอเฟกสิบสี่
ขอบคุณมากค่ะ
บาทห้าสิบ จะซื้อถัวได้หรือไม่นะคะ
ค่ะ
ไอเฟกราคาหน้ากระดาน สิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ โอกาสหลุด สิบ บาทมีไหมคะ ต้องซื้อไหมคะ หรือว่าไม่ควรคะ
ไม่ควรครับ
ไม่ควรซื้อนะคะ
ไม่ควรซื้อครับไม่ควรซื้อคือ
ค่ะ
ไอเฟกต้องรอให้มันนิ่งกว่านี้ครับ
ค่ะ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวพอหลุดหลุดสิบบาทก็จะเจอแรงขายอีกระลอกนึงนะครับ
อืม
เสร็จแล้วมันจะลงไปนอนนิ่งแล้วมันจะยกตัวขึ้น
ค่ะ
ใช้วิธี short port ดีกว่าครับหมายถึงขายแล้วรับคืนเนี่ยจะดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้น
เวลาสมมติเราเราติด
ขายเลย
ไอเฟก อยู่เนี่ยคือจริงๆรอก็ได้นะครับ ไอเฟก ก็เป็นบริษัทที่ไม่ได้ถึงขนาดแย่มากนะครับมีกำไรมีโครงการในอนาคตพอสมควร
ค่ะ
ก็อดทนนิดนึงแต่ไม่ค่อยอยากให้ซื้อเฉลี่ยครับเพราะซื้อเฉลี่ยมันจะหนักเพราะมันยังไม่นิ่ง
ค่ะ อืม
มันยังลงมาไม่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 สุดนะครับ
ค่ะ มีคุณผู้ชมทางบ้านฝากถามตัว เอ เอ วี มานะคะ
ครับ
Asia Aviation สายการบินนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
สายการบินนะครับ สายการบินน้ำมัน
ดูจากแพทเทิร์น
ครับดูจาก pattern ก็ ราคาจะลงมาหา ประมาณนี้ครับสี่บาทสามสิบครับ
ค่ะ ยังมีโอกาสลดล่อนลงต่อใช่ไหมคะ
ครับสี่บาทสามสิบถึงสี่บาทสี่สิบจะเป็นแนวรับ
ค่ะ
สำหรับการซื้อเฉลี่ยนะครับถ้าติดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่ติดอยากจะเล่นเนี่ยผมคิดว่าไปเล่นตัวอื่นจะดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ไปต่อที่สายคุณนิสา คุณนิสาสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะอยากถามเอ่อ ไอ วี แอล ค่ะ
ค่ะ ซื้อหรือยังคะ
แนวรับแนวต้านค่ะ
อ๋อ แนวรับแนวต้านไอ
จะจะซื้อใช่ไหมครับ
วีแอล
ค่ะ
นะคะ ราคา ไอ วี แอล หน้ากระดาน ยี่สิบสามบาทสิบสตางค์ค่ะ
เอ่อถ้าจะซื้อเนี่ยก็ดูมีมีสองราคานะครับ ตรง ยี่สิบสามเนี่ยได้อันได้ได้ได้ซื้อได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปลงอีกทีก็ประมาณสัก ยี่สิบ เลยครับ ที่ถามว่าเออมันมันน่าซื้อไหมก็บอกว่าเออยังไม่
ค่ะ ยังไม่น่าซื้อ
ยังไม่น่าซื้อเท่าไหร่ แต่ถ้าชอบจริงๆเนี่ยมี
ค่ะ
ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบเอ็ด ดูเอาแล้วกันครับ
ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสาม เป็นแนวรับนะคะแนวต้านล่ะคะ
เป็นแนวรับครับ แนวต้านแนวต้านนี่เอ่อยังบอกไม่ได้แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เห็นตามเส้นก็แค่ ยี่สิบห้า ครับ
ค่ะ ก็แสดงว่าถ้าหลุด ยี่สิบสาม ก็ไปรอรับที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ถามว่าน่าซื้อไหม
ถ้าถ้า rebound
ยังไม่น่าซื้อนะคะ
ยังไม่น่าซื้อแต่ถ้า rebound ไป ยี่สิบห้า ก็ขายได้ครับ
ค่ะ ต่อที่สายคุณแอดนะคะ คุณแอดสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
พี เอส แอล ติดอยู่ที่สิบห้าค่ะ ซื้อถัวได้ไหมคะ
ตัวไหนนะคะ
พีเชียดมั้งพีเชียดใช่ไหมครับ
พีเอส แอล ค่ะ พีเชียดค่ะ
พีเชียดนะครับ
ค่ะ พี เอส แอล ติดอยู่ที่ สิบห้า บาทนะคะ
สิบห้าซื้อถั่วได้ครับ พี เอส แอล
ค่ะ ขอแนวรับในการซื้อเพิ่ม
แนวแนวรับมันอยู่ที่สิบบาทนี่แหละครับ
ค่ะ
ครับก็คือซื้อเฉลี่ยได้ครับ
ค่ะ
ซื้อเฉลี่ยคราวนี้เราจะต้องเข้าใจว่าการที่เราตัดสินใจที่จะซื้อเฉลี่ยหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเหมือนจะเป็นไอ้ตัวไม่สองตัวเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อแล้วเนี่ยเพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้ต้นทุนมันลดต่ำลง
อืม
เมื่อให้ต้นทุนลดต่ำลงสิ่งที่เราต้องทำคือต้องนั่งรอมันจนกว่าจะฟื้นตัว
ค่ะ
ระยะเวลาในการอย่างพีเชียดเนี่ยถ้าจะซื้อก็ต้องรอรอบของมัน
อืม
แต่ราคาเนี่ยบอกว่าซื้อได้แต่ว่าต้องบอกว่าต้องถือไว้สักสามเดือนหกเดือนกว่าจะได้กลับมาต้องต้องเข้าใจนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะซื้อแล้วแบบเอ้ยทำไมมันยังไม่ขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
เราซื้อเฉลี่ยเพื่อลดให้ต้นทุนมันลงมา
ค่ะ
เพื่อจะรอขายในรอบต่อไป
ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ซื้อได้นะคะสำหรับตัว พี เอส แอล
ซื้อได้ครับแต่ซื้อเฉลี่ยนะครับ
ค่ะ มาต่อที่สายถัดมานะคะ อ้อ ขอ ขอแนวรับนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้หน้ากระดานเลยนะคะค่ะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับเพียงแต่ว่าคนไม่มีก็อย่าไปยุ่งกับเขานะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ต่อที่สายคุณอุษานะคะ คุณอุษาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า เดี๋ยวให้ทางทีมงานสลับสายนิดนึงนะคะ ไปต่อที่สายคุณดวงนภาค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า สายหลุดไปนะคะ ก็การลดดอกเบี้ย
ครับ
นะคะ อ่า มาที่คุณอนันต์ก่อนแล้วกันนะคะ คุณอนันต์สวัสดีค่ะ คุณอนันต์คะ อ่า สายน่าจะมีปัญหานิดนึงนะคะ
สายจะไม่ค่อยดี สายไม่ค่อยดี
คือการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติที่ลดติดต่อกันสองรอบรอบนี้นะคะ
ครับ ครับ
พี่เปียกมองว่ามันจะมีผลต่อหุ้นกลุ่มไหนไหมคะ
ครับ
ที่เราพอจะลงทุนได้
คือคือการลดดอกเบี้ยปั๊บเนี่ยสักสักระยะหนึ่งสักอาทิตย์สองอาทิตย์มันมีผลทันทีเลยคือ
ค่ะ
ค่าเงินมันอ่อน
ก็คือที่เห็นอยู่ทุกวันนี้
เห็นชัดๆเลยค่าเงินอ่อน
ค่ะ
เมื่อค่าเงินอ่อนค่าลงกว่ากว่าเดิมเนี่ยทำให้กลุ่มส่งออกน่าจะดีขึ้น
ค่ะ
ท่องเที่ยวน่าจะดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวปลายเดือนนี้เขาจะประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ผมผมผมยังคิดว่าทุกทุกอย่างเริ่มมาตามถูกที่ถูกทางถูกเวลาแล้วล่ะ
ค่ะ
อดทนรออีกสักเดือนสองเดือน
ค่ะ เพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มไหนที่น่าจะได้รับอานิสงส์คะพี่เปียก
ส่งออกกับท่องเที่ยวครับ
ส่งออกกับท่องเที่ยวใช่ไหมคะพี่เปียกพี่เปียกมี top pick ในใจไหมคะ
เอ่อถ้าถ้าเป็น ซี ไอ เอ็ม บี เขาจะให้เล่นตัว CENTEL
CENTEL
CENTEL โรงแรมนะครับให้เล่นโรงแรมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เอ โอ ที
เอ โอ ทีนะคะกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ล่ะคะไม่ได้ประโยชน์เหรอคะจากการลดดอกเบี้ย
ครับ เอ่อยังยังไม่เป็นรูปเป็นร่างครับ
ค่ะ
โดยจากโครงสร้างแล้วกำลังซื้อมันมีปัญหาที่กำลังซื้อ
ค่ะ
เราต้องรอให้ความเชื่อมั่นกลับมาสักสักสองสามเดือนนะครับ
ค่ะ
เอ่ออสังหาน่าจะมาแถวๆ quarter สี่
ค่ะสุดท้ายนะพี่เปียกย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันนิดนึงสำหรับภาพใหญ่หน่อยนะคะสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้เขาบอกว่าเดือนนี้หุ้นไม่ค่อยดีเลยค่ะ
ครับ ครับผมยังคิดว่าตลาดเป็นแนวโน้มแกว่งตัวด้านข้าง
ค่ะ
คำว่าแกว่งตัวด้านข้างจะมีกรอบคือ หนึ่งพันห้าร้อย ข้างบนเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นกรอบล่างข้างบนก็
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย ถึง พัน เอ้ย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หกสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามันอยู่กรอบล่างเราเลยคิดว่าเราขออนุญาตแนะนำซื้อเก็บหุ้น
แนะนำซื้อนะคะแล้วเราต้องซื้อกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ทยอยไปเรื่อยๆครับตามสะดวกเลยครับเพราะว่าโครงสร้างแนวโน้มแกว่งตัวด้านข้างเนี่ยอย่าอย่าซื้อเต็มพอร์ตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันจะอึดอัด
ค่ะ
เอาเป็นว่าค่อยๆซื้อ
ตอนนี้ เซ็ตอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ค่ะดูเหมือนจะพยายามต่ำกว่า
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย นะคะเรา
ไม่เป็นไรก็เขาพยายามก็พยายามไปเราก็เก็บของเราไป
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งยิ่งใช้เวลาตรงนี้สักวันสองวันได้ยิ่งดีทำเราจะได้หุ้นราคาไม่แพง
ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นก็ยังคงที่จะมีการทยอยสะสมหุ้นที่แนะนำกันไปได้โดยเฉพาะหุ้นที่ลงมาแรงนะคะโดยพี่เปียกมองว่ายังไงก็ตาม หนึ่งพันห้าร้อย บวกลบนี้เป็นบริเวณที่น่าซื้อเพื่อลงทุน
น่าสะสมหุ้น ใช่ครับ
นะคะหรือว่าอาจจะเก็งกำไรเป็นรอบก็ได้ด้วยซ้ำ
เป็นรอบก็ได้ด้วยครับถูกต้องครับ
นะคะเมื่อกี้แนะนำกันไปหลายตัวถ้าดูกันไม่ทันเดี๋ยวไปตามดูคลิปได้ที่ YouTube นะคะ
ครับผมครับผม
ทิ้งท้ายช่วงนี้สำหรับแฟนแฟนต่างจังหวัดของพี่เปียกค่ะ
ครับครับคือผมเป็นคนชอบสอนที่ต่างจังหวัดนะครับรอบนี้มีสอนที่ขอนแก่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับ เชียงใหม่นะครับคือถ้าจำเบอร์โทรศัพท์อะไรไม่ได้เนี่ยไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมงเม่าสำราญภาษาไทย
ค่ะ
ดอทคอม ได้นะครับ
ค่ะ
โทรศัพท์ขึ้นขึ้นให้หน้าจอ
ค่ะพี่เปียกจะไปที่ต่างจังหวัดนะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะเรียนหุ้นกับพี่เปียกก็ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เห็นอยู่นี่เลยนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับการกำหนดกลยุทธ์ในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะกับรองกรรมการฝ่ายค้าหลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์
ใช่ครับ
ซี ไอ เอ็ม บี พี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์มากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะหุ้นลงมาแบบนี้เป็นจังหวะที่ดีของการซื้อนะคะแล้วก็เราเลือกหุ้นให้แล้วในรายการ Stop Loss นะคะติดตามคลิปวิดีโอย้อนหลังกันทาง YouTube ค่ะช่วงภาคเช้านี้หมดเวลาแล้วนะคะพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี หมวย Thanawan Panthachot และทีมงานเนชั่นลากันไปก่อนในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ